สวัสดีครับเซลเบนนะครับหัวหน้าที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดพัทยาเหนือนะครับโชว์รูมเจ้าใหม่ใหญ่ที่สุดในพัทยานะครับวันนี้เบนจะพาไปดูนะครับเจ้า Wildtrak ขับสี่คันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับเริ่มจากกระจังหน้านะครับออกแบบเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับและรังผึ้งขนาดใหญ่นะครับทำให้ช่วยระบายความร้อนได้ดีนะครับพร้อมสัญลักษณ์คำว่า Ranger ตรงนี้นะครับในส่วนของกระจังหน้านะครับตกแต่งเป็นสีดำเงานะครับเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับสัญลักษณ์โลโก้ Ford อันนี้นะครับเป็นมาแบบ limited เลยนะครับจะเป็นโลโก้สีดำพร้อมอักษรคำว่า Ford นะครับที่เป็น signature ของรถยนต์เราคันนี้นะครับด้านล่างนะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับหกจุดนะครับสำหรับ Wildtrak คันนี้นะครับไฟหน้านะครับมาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ แอล อี ดี นะครับพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบแปด สีดำเงานะครับซีรีส์ยางให้อยู่ที่ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับพร้อมดิสเบรกคู่หน้านะครับสำหรับช่วงล่างด้านหน้านะครับเป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงนะครับช่วยให้ความนุ่มนวลในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับผม ถัดมาด้านนี้นะครับฟินนะครับตรงนี้นะครับมาให้จากโรงงานเลยนะครับพร้อมสัญลักษณ์คำว่า Bi-Turbo นะครับเป็นจุดเด่นของรถคันนี้นะครับคันนี้ถ้าลูกค้าจะติดตั้ง snorkel เพิ่มนะครับในสายออฟโรดนะครับสามารถแกะออกและติดตั้งเข้าไปได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับให้ ตัวรถเกิดความเสียหายนะครับ ถัดมากระจกด้านข้างนะครับตกแต่งด้วยพลาสติกสีดำเงานะครับเพิ่มความดุดันให้รถอีกเช่นกันนะครับพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับกระจกถูกออกแบบดีไซน์มาเป็นขนาดใหญ่ทำให้สามารถมองรถที่ตามมาด้านหลังได้ชัดเจนนะครับ สำหรับวัสดุภายในนะครับตกแต่งเป็นวัสดุ soft touch นะครับเพิ่มความพรีเมียมให้กับรถมากยิ่งขึ้นนะครับเดินด้วยด้ายสีส้มนะครับตัดกับสีดำนะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับตกแต่งด้วยวัสดุ soft touch อีกเช่นกันนะครับเดินด้วยด้ายสีส้มนะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับจะเป็นวัสดุ piano black นะครับตัดด้วยตัวหนังสือคำว่า Wildtrak สีส้มนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะตกแต่งเป็นคอนเซปต์เป็นสีดำตัดส้มนะครับสำหรับเบาะนะครับจะเป็นสีดำนะครับตัดด้วยด้ายสีส้มนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak นะครับวัสดุเป็น พี วี ซี เกรดพรีเมียมนะครับผม สำหรับ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับมีช่องเสียบไฟบ้านมาให้นะครับใช้ไฟได้ที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่เกิน สิบห้า วัตต์นะครับและมีช่อง power outlet สิบสอง โวลต์มาให้ด้วยนะครับด้านหลังนะครับยังมีจุดยึดเบาะเด็ก ISOFIX ไว้ติดตั้งเบาะให้กับเบบีด้วยนะครับ ด้านบนนะครับ ราวหลังคานะครับ มีความแข็งแรงทนทานนะครับ สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ติดตั้งแหลกหลังคาเพิ่มเติมได้นะครับ รองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับ ด้านล่างนะครับ บันไดนะครับ วัสดุเกรดดีมากๆนะครับ เป็นวัสดุ เอ บี เอส นะครับ มีความเหนียวและทนทานนะครับ รองรับน้ำหนักได้เยอะนะครับ กันลื่นด้วยนะครับ ออกแบบมาให้ใหญ่นะครับ สามารถขึ้นลงได้สะดวกนะครับ sport bar นะครับ เป็นสีดำเงาตัดกับสีส้มนะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ความเป็นออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะฮะ ฝาถังน้ำมันนะครับทำงานควบคู่กับ center lock นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายนะครับ ถัดมานะครับ สัญลักษณ์สี่คูณสี่นะครับ เป็นการบ่งบอกถึงรถคันนี้นะครับ ในการขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะ ไฟด้านหลังนะครับ ออกแบบมาได้แบบ ใหญ่มากๆนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับรถตอนกลางคืนมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านหลังนะครับ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับคันนี้มีไฟเบรกมาให้ดวงที่สามแล้วก็ตรงนี้เป็นอ่าที่เปิดฝาท้ายนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ถัดมาเป็นโลโก้ฟอร์ดพร้อมกล้องมองหลังนะครับ ด้านล่างนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้อีกสี่จุดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ เป็น Easy Lift นะครับ ช่วยผ่อนแรงนะครับ ในการเปิดปิดนะครับหนึ่งเลยก็คือช่วยผ่อนแรงนะครับ เพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็เป็นการยืดอายุการใช้งานนะครับ ของฝาท้ายด้วยนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมโรลเลอร์ไฟฟ้านะครับ อันนี้เหมาะกับ สายออฟโรดจริงๆนะครับ สามารถเก็บของได้จริงนะครับ กันฝุ่นกันน้ำกันฝนนะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ในการเก็บของด้วยนะครับ และยังสามารถควบคุมผ่านรีโมทกุญแจได้ด้วยนะครับ การเปิดปิดนะครับ ง่ายมากๆครับตอนนี้ นิ้วเดียวก็ปิดได้นะ ช่วงล่างด้านหลังนะครับ เป็นแหนบห้าชั้นนะครับ เหมาะแก่การรองรับน้ำหนักได้ดีนะครับ และยังช่วยซับแรงกระแทกนะครับ เหมาะกับการขับขี่ทุกพื้นผิวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น on road หรือ off road นะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ สามารถปรับได้ แปด ทิศทางเพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นระบบเปิดไฟหน้าออโต้นะครับ พร้อมทั้งยังมีระบบปัดไฟสูงด้วยนะครับ ด้านนี้นะครับเป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ อยู่ที่ก้านปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น lane keeping นะครับ พวงมาลัยคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ สามารถควบคุมนะครับ มัลติมีเดียรับสายโทรเข้าโทรออกได้จากพวงมาลัยด้านนี้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นทำให้เราไม่ต้องละสายตาออกจากถนนนะครับ ด้านนี้เป็นปุ่มควบคุมสถานะจอสถานะการขับขี่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมี Adaptive Cruise Control ด้วยนะครับ รถคันนี้นะครับยังมาพร้อมปุ่ม Push Start ตรงด้านนี้พร้อมกุญแจ keyless นะครับ อันนี้เป็นจอ touch screen แปด นิ้วเป็นจอ Sync สามนะครับ มี Navigator แผนที่นำทางให้ในตัวนะครับ อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้นะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ เป็นระบบควบคุมแอร์ แต่ว่าคันนี้นะครับเป็นระบบ Air Auto นะครับ สามารถปรับได้ตามความเหมาะสมนะครับ ถัดมานะครับ ด้านนี้เป็นปุ่มควบคุมโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปิดเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ หรือโหมดการจอดอัจฉริยะนะครับ เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งสำหรับ Wildtrak คันนี้นะครับ ถัดมานะครับ เกียร์นี้นะครับมาพร้อมปุ่ม Tiptronic นะครับ สามารถปรับเกียร์เป็นโหมด manual ได้ด้วยตัวเองนะครับ ด้านนี้เป็นปุ่มควบคุมการขับขี่ในส่วนของ two wheel drive หรือ four wheel drive four high four low นั่นเองนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ฝากระโปรงนะครับ เป็นแบบโช้คช่วยผ่อนแรงนะครับทำให้เราไม่ต้องเมื่อยอีกต่อไปนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าครับขุมพลังสุดยอดนะครับคันนี้ คันนี้ให้เครื่องยนต์เป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดถึง
Wow!
ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ในส่วนของการรับประกันนะครับ ตรงนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังให้ถึง สิบ ปีหรือ แสนห้ากิโลเมตรนะครับ รับประกันตัวรถ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับสำหรับเจ้า Wildtrak ขับ สี่ คันนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ มี roller ติดมาให้ด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เป็นสีพิเศษนะครับ เป็นสีส้มนะครับ เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ โปรโมชั่นพิเศษสุดตอนนี้เลยนะครับ รับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน ห้า ปี หกสิบ งวดไปเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ เบนซ์ขอฝากนะครับ โชว์รูมเจ้าใหม่นะครับ ฟอร์ดพัทยาเหนือ โชว์รูมเจ้าใหม่ใหญ่ที่สุดในพัทยาด้วยนะครับ สนใจนัดหมายทดลองขับนะครับ ได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า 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 ห้า ห้า หก เจ็ด นะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ